Lovely Scene Entertainment ภูมิใจเสนอ ธรรมะพระธรรมสยามเมืองยิ้ม ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เลือกที่รักมักที่ชังในการให้ผลใครทำใครได้ใครไม่ทำก็ไม่ได้ยุติธรรมที่สุดแล้ว ฟ้าแสนปลื้มมิลืมมวลมนุษยชาติธรรมะคือพระธรรมแห่งพุทธศาสนาให้ทุกผู้ทุกคนประจักษ์แจ้งรู้ตื่นรู้เบิกบานในที่สุด พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราทุกคนละเว้นการปฏิบัติแบบสุดโต่งแล้วใช้ชีวิตตามแบบฉบับทางสายกลางดำเนินชีวิตด้วยปัญญานั่นเอง หลักการใช้ชีวิตตามพระพุทธศาสนามีเพียงแปดประการจงใช้สติที่ดีพิจารณาเสียก่อน เห็นชอบรู้เข้าใจถูกต้องเห็นตามที่เป็นจริงหรือเรียกว่าสัมมาทิฏฐินั่นหมายถึงเห็นในอริยสัจสี่ ดำริชอบคิดด้วยสุจริตตั้งใจทำในสิ่งที่ดีงามหรือเรียกว่าสัมมาสังกัปปะนั่นหมายถึงพยายามออกจากกามไม่พยาบาทปองร้ายผู้อื่นไม่เบียดเบียนผู้อื่น เจรจาชอบกล่าวคำสุจริตหรือเรียกว่าสัมมาวาจานั่นหมายถึงละเว้นประพฤติชั่วทางวาจาไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่ยุยงปั่นป่วนไม่พูดคำหยาบคายไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ กระทำชอบทำการที่สุจริตหรือเรียกว่าสัมมากัมมันตะนั่นหมายถึงประกอบการงานไม่ผิดประเพณีไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมไม่ทุจริตอันได้แก่ไม่เบียดเบียนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ลักขโมยไม่ฉ้อฉลคดโกงไม่แกล้งทำลายผู้อื่นไม่ประพฤติผิดในกาม อาชีพชอบประกอบสัมมาชีพที่สุจริตหรือเรียกว่าสัมมาอาชีวะนั่นหมายถึงไม่จำหน่ายเครื่องประหารมนุษย์และสัตว์ไม่จำหน่ายมนุษย์ให้ไปเป็นทาสใครไม่จำหน่ายสัตว์สำหรับฆ่าเป็นอาหารไม่จำหน่ายน้ำเมาไม่จำหน่ายยาพิษ พยายามชอบเพียรละความชั่วทำแต่ความดีหรือเรียกว่าสัมมาวายามะนั่นหมายถึงความเพียรชอบสี่ประการอันได้แก่เพียรระวังมิให้บาปหรือความชั่วเกิดขึ้นเพียรละบาปหรือความชั่วที่เคยทำเพียรทำกุศลหรือความดีให้เกิดขึ้นเพียรรักษากุศลหรือความดีที่ทำแล้วให้คงอยู่ ระลึกชอบทำการด้วยจิตสำนึกอยู่เสมอไม่เผลอพลาดระลึกในสติปัฏฐานสี่คือกายเวทนาจิตและธรรมหรือเรียกว่าสัมมาสตินั่นหมายถึงพิจารณากายลมหายใจเข้าออกพิจารณาเวทนาสุขหรือทุกข์เลือกเอาพิจารณาความนึกคิดจิตเศร้าหมองหรือผ่องแผ้วพิจารณาให้เกิดปัญญาอย่าให้อารมณ์เสียเข้ามา ตั้งจิตมั่นชอบควบคุมจิตใจให้แน่วแน่มั่นคงไม่ฟุ้งซ่านให้อารมณ์ดีเข้ามาหรือเรียกว่าสัมมาสมาธินั่นหมายถึงทำจิตให้สงบระงับจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองเพื่อเจริญฌานทั้งสี่คือฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่อารมณ์กับจิตใจพร้อมอยู่ด้วยองค์แปดประการเสมอกัน มรรคมีองค์แปดก็คือหนทางไปสู่ความดับทุกข์เมื่อดับทุกข์ได้แล้วจึงจะไปสู่หนทางความหลุดพ้นได้ความจริงอันประเสริฐของพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้สัจธรรมหรือเรียกว่าอริยสัจสี่เพื่อให้คนเรารู้ความจริงของชีวิตมีเพียงสี่ประการเท่านั้นเอง สัจธรรมที่นำคุณค่ามาสู่ชีวิตอย่างแท้จริงนั่นก็คืออริยสัจสี่คือหนทางสว่างที่เรียกว่าทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทานั่นเอง กุสโลจะชะหาติปาปกังคุณฉลาดย่อมละบาป แล้วพบกันใหม่ศีลเสมอกันฉันและเธอ